ปลาน้ำของนะครับตัวโตๆปลาน้ำของขอถ่ายได้ไหมเด้อ <laughs> เออแม่ค้าเพิ่นว่าแม่ค้าอยู่อยู่อยู่ตลาดนี้เว้าม่วนทุกคนนะครับไม่ได้แบบว่าอะไรแกคุยสนุกสนุกนะครับ ปลานี่มาจากปลาเมืองโขงนะครับ คือมันมันตัวใหญ่มากปลาอีตู้ปลาโจกปลาปากบานนะครับปลาปากคำปลาเคิง ตัวใหญ่ๆนั้นเลยปลาน้ำของนะครับ ส่งตรงมาจากเมืองโขงจำปาสักนั่นนะ เนี่ยนะฮะ ตัวใหญ่มากเลยนะครับดู <laughs> เนี่ยนะฮะ ดูนะครับ ให้ดูนะครับตัวใหญ่จริงๆเลยนะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับให้ดูนะครับ สุดยอดเลยนะครับ มีตลาดนัดทุกวันเสาร์นะครับ อันนี้แม่ค้าอันนี้แม่ค้าจะงามหน่อยนะ ปลาแค่ปลาเคิง <laughs> นี่เด้อถ้าใครบอกมาซื้อกะอยู่บอนนี้แม่ค้างาม <laughs> หากันมาฮอดป่ะ โอ้มันฝนตกเนาะ ตลาดมันฮอดบ่ายสองเนาะ ฮอดสองโมงเนาะ สองโมงตอนสวย ตลาดนี้ทุกวันเสาร์นี่เนาะ
วันพุธกับวันเสาร์
ฮะ วันพุธกับวันวันเสาร์จักโมงฮอดจักโมงผู้สา
สองโมงสามโมง
เออ เออถ้าขายหมดกับเมื่อ
แต่เมื่ออันเมื่อได้ลูกค้าหลายก็สองโมงกับ
<laughs> นี่นะปลาสะอ่อนนะปลาน้ำโขงนะครับ นี่นะแผงปลาน้ำของนะครับ
โอ้โหรับประกันเลย ปลาเลี้ยงเอาเงินเลย
มันงาม กินปลาเคิงแหละมันงามมันตัวใหญ่
ประกันเลย
คันบ่มักปลาเก็บมัน
ปลาน้ำของนะครับ อันนี้แผนกแร่แผนก ปาด แผนกเอานั่นออกเนาะ แผนกครัวเขาเอิ้นนะ แผนกใส่แรงงานแผนกเก็บเงินนะแม่นเมียเจ้าแม่นบ่ <laughs> <laughs> ฮือบ่ได้พร้อม <laughs> นี่นะฮะ อ่าซื้อแสดงว่าตัวนี้เพิ่นซื้อแล้วเนี่ยคนซื้อก็ยืนท่าเอาอยู่นี่แหละฮะ <laughs> ตัวตัวจักโลนี่แม่ สี่โลโลเขาเลย โลแปดสิบเนาะเออป่านี่โลบ่แพงมาได้ เมนูนี่เมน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 ูเด็ดนี่เอาไปเฮ็ดหยังก้อยบ่ ก้อยได้ปิ้งได้หมก เจ้าโอ ลาบแซ่บบ่ อืมลาบโอลาบนะเมนู อืม นี่นะฮะ ปลา สุดยอดเลย
บ่ได้เลยเก้าสิบเขาขายแสนปลายเขาบ่ได้ เก้าสิบนี่ราคาสูง เขาขายแปดสิบทั้งคู่หรือ บ่ได้บ่ได้ถ้าเขาขายเขาแห้งเอามาเอง
อันนี้ปลาเดือดนี่นะ
ปลาคูน
ปลาเฟอร์ลิน
ปลาเซลิน
อันนี้แพงกว่าหมูนะ <laughs> สงสัยสีแซ่บกว่าหมู
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ก็
โลแสนสาม
โลแสนสามราคาแค่ตัวนี้ ปลาน้ำของอ่ะ
แม่นละปลาน้ำของ
แกง ลาบเป็นก้อย โอเคพี่พัน
เออสองแสนนะ เลือดจีนบอลเลยว่าตัดเป็นก้อน
อันนั้นเท่าไหร่โลเท่าไหร่ปลาคูนนะ
อันนี้โลนึงแสนเจ็ดมีแต่
โลแสนเจ็ดบ่
โอ้ยมีแต่ซีนโลแสนเจ็ดคันซื้อเป็นโตแล้วมันโลนึงแสนหก
อ๋อ
โอ้ยกเป็นโตเลย
อันนี้อันนั้นโลแสโลเท่าไหร่นะ โลสอง โลสองขีด ก็สองแสนทองถ้วนตัวน่ะแม่นบ่ สองแสนถ้วนเออ <laughs>
ลดให้พอแซ่บ